ว่าไงธรรมราช ออกมาคุยกันหน่อยดิ เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
พิมพ์อยู่หรือเปล่า พิมพ์อยู่ใช่ไหมครับอ๋อสรุปพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่ในห้องนะอ่ะ
ตกลงพิมพ์ใน
จากกรณีเหตุการณ์เดือดที่สน.ทองหล่อเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ที่ครอบครัวของน้องไนซ์เชื่อมจิตค่ะ แล้วก็ทนายธรรมราช ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา โดยมีคู่กรณีอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้เสียหายค่ะ ได้เดินทางมาเผชิญหน้าครอบครัวน้องไนซ์เชื่อมจิตและทนายธรรมราชด้วยตนเองค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะ เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ได้ให้ครอบครัวและก็กลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยมีการพิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นหนึ่งของโรงพักดังกล่าว ทั้งที่ปกติขั้นตอนของการพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยจะต้องดำเนินการที่ชั้นสองเท่านั้น ทำให้ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัย คุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง และทนายความตั้งคำถามถึงการทำงานของคุณตำรวจว่าเหมือนเป็นการปฏิบัติหน้าที่สองมาตรฐานหรือเปล่า และนอกจากนั้นค่ะยังมีการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมากั้นไม่ให้ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยค่ะไปเข้าห้องน้ำ ยิ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าโรงพักสน.ทองหล่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติสองมาตรฐานหรือเปล่าและเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะก็ได้มีบางช่วงบางตอนค่ะที่ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยได้ตะโกนเรียกทนายธรรมราชคู่กรณีเนี่ยให้ออกมาคุยด้วยหน่อยพร้อมบอกว่าอยากเก่งแต่ในโซเชียลนะออกมาเจอหน้าหน่อยแต่สุดท้ายค่ะทางด้านทนายธรรมราชค่ะเขาก็ได้เงียบหายไปแล้วก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับอะไรออกมาเรียกได้ว่าวินาทีนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่มีผู้คนต่างเข้ามาแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยและล่าสุดค่ะทางด้านเพจ Facebook ของทนายธรรมราชก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ไม่ได้ตอบโต้คุณหนุ่มกรรชัยในวันนั้นโดยเขาค่ะได้ระบุข้อความมาไว้ดังนี้ค่ะที่ผมไม่ได้คุยกับหนุ่มกรรชัยตอนที่อยู่สน.ทองหล่อเพราะว่าผมหิวข้าวครับณตอนนั้นผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเลยไม่มีอารมณ์คุยและไม่ได้กลัวแต่ในฐานะที่อายุมากกว่าผมก็ให้เกียรติจึงไม่ตะโกนสวนกลับอีกประการหนึ่งณเวลานั้นผมต้องตรวจเอกสารอันเป็นเอกสารสำคัญประกอบสำนวนคดีจึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องนั้นมากกว่าเอาเป็นว่าถ้าอยากคุยกับผมเดี๋ยวไปคุยกันที่ศาลครับตามวันและเวลานัดที่ลงในหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีในส่วนวันนี้ที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเดิมทีพ่อแม่และน้องเชื่อมจิตพร้อมพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มนิรมิตเทวาจุติจะไปยื่นหนังสือด้วยตนเองแต่ด้วยเหตุผลของการเดินทางเกรงจะขึ้นเครื่องกลับสุราษฎร์ธานีไม่ทันจึงมีการเปลี่ยนแผนหลังจากที่ผมได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เมื่อเช้านี้ในส่วนประเด็นคำถามนั้นไม่ว่าทางท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะดำเนินการไปในทางใดย่อมมีผลทางกฎหมายแน่นอนครับแต่จะมีผลไปในทางใดขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้กำหนดและหลังจากที่ทางด้านทนายธรรมราชค่ะเขาได้โพสต์ข้อความดังกล่าวค่ะต้องบอกว่าทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่ารับทราบครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีทางด้านชาวเน็ตค่ะเข้ามากดไลค์กันอย่างมากมายเลยค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว